สวัสดีค่ะมื้อนี้ย่างเข้ามาใกล้ฮอดทางเข้าพระราชวังแล้วเด้พี่น้อง อันนี้พระราชวังเก่าที่เมืองเคนเนาะพี่น้อง แถว อันนี้มันก็สิมีร้านขายของที่ระลึก เห็นบ่มีรถรางแล่นเข้าไปข้างในพร้อมพี่น้องคันผู้ใดบ่อยากย่างนะ อยากคือแบบตรงเข้าไปในพระราชวังเลยจั่งซี้แหม แต่เราสิย่างชม อันนี้ก็สิเป็นหม้องเราไปจ่ายเงินค่าผ่านทางพี่น้องค่าผ่านประตูเข้าไปชมด้านในจ้ะ เขาก็จะมีcoffee shop ด้วย แล้วก็จะเป็นร้านค้าขายของที่ระลึก นักท่องเที่ยวทุกคนก็ต้องเข้ามาจ่ายค่าตั๋วอยู่นี่จ้ะ ในออฟฟิศนี่ก็จะเป็นที่เรามาเสียตังค่าผ่านประตูนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในค่ะ จะไปจ่ายบัตรค่าผ่านประตู
แน่ We pay ticket here. โอเค
ในนี้เขาก็จะมีร้านขายของฝากนำพี่น้องเราจ่ายตั๋วเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วเราก็สิมาเบิ่งของฝากเบิ่งแหน่โอ้ย อันนี้แก้วเบียร์กินบ่เบิดจักเทื่อแล้วแบบนี้ เนี่ยซื้อไปฝากคุณนายเฉยกันนะ
Never finish.
อ๋อ Then buy for her. And then
Yeah, you can put water inside. Yes. I dream about beer.
<laughs> อ๋อ And then we come
I'll be working, you'll be drunk.
back and
You drink water.
Oh, and yeah.
Because you see the beer all the time.
<laughs> Okay.
มุมนั่นก็สิเป็นนั่นพวกลูกอม พวกฮันนี่แหมพี่น้อง พวกน้ำผึ้งอะแหม อันนี้ก็จะเป็นของกระจุกกระจิกกันแหมของเด็กน้อยแหมพี่น้อง เป็นถุงมือ เป็นถุงเท้า handmade บ่นี่ นี่จะสวยๆ มีหมวกเด็กน้อยนำ โอ้ย หมวก15ปอนด์พี่น้อง 15ปอนด์เท่าไหร่ล่ะ15ปอนด์ก็สิประมาณ600กว่าบาทบ่เนี่ยหมวกเหมือนบ้านเราเลย บ้านเรา199เนาะ อยู่นี่ก็จะประมาณ600กว่าบาทมั้งเนาะ สวยดีมันแดดเด้พี่น้อง แดดร้อนไหม้เลยเด้แดดอยู่นี่
อันนี้สบู่นะ มีสบู่นำพี่น้อง หอมอยู่ อันนี้เป็นเทียนนะคะ เทียนหอมไหม หอม เทียนหอมพี่น้องเบิ่งนะ มีของขาย อันนี้ชาปะโอ้อันนี้แบบตั้งโชว์ เป็นกล่องใส่ของพี่น้อง งามดีกล่องใส่ของ
อันนี้เนาะพี่น้องอันสายอยู่แขนยายพรนี่คือ เฮาจ่ายตั๋วแล้ว คนละ8ปอนด์ คิดเป็นเงินบ้านเฮาก็สิคนละ300กว่าบาทบ่ประมาณนั้นล่ะ300กว่าบาทจ้ะ เป็นเงินบ้านเฮาก็สิประมาณ เท่าใด300กว่าบาทบ่8 พาว300กว่านี่ล่ะพี่น้อง
งาม อันนี้ก็ เป็นโลชั่นบ่ หอม เอน้ำมันหอม น้ำมันหอมพี่น้องที่ว่า
This
For here.
Rose. Ah, bubble bath shower.
Smell good อะ หอมหอม
Tester. Now lotion.
สวย อันนี้ก็มี เสื้อผ้าด้วยเด้อพี่น้อง มีเสื้อผ้าด้วยค่ะ เสื้อผ้าเท่าไหร่
ตัวเท่าไหร่เนี่ยพาด99ปอนด์พี่น้อง99พาวมันก็สิประมาณ3,000กว่าบาทบ่คิดเป็นเงินเฮา
สวย อันนี้ไวน์ มีไวน์ด้วย ไวน์พี่น้อง อ๋อ วี สวยค่ะ
Shower.
อันนี้ถังไวน์ ถังบ่มไวน์ มีไข่ด้วย ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตข้างในจะเป็นไวน์ คิดว่านะ สวยจ้ะ โอ้ย อันนี้พัดคือบ้านเฮาเลยพี่น้อง พัดแบบบ้านเฮาเลย พัด หน้าฮ้อนไหม สวย ฮะ อันนี้เท่าไหร่เอ่ย เออ
All right.
ยอ
Ja, you try.
อ๋อ แว่นตาขยายพี่น้อง
Ja, det är så.
ยอ
Ja, jag har där. Nu är det smala.
โอ้ เดบรอ เออ <laughs> ขยายแว่นขยาย โอเคจ้า เดี๋ยวพวกเฮาสิเข้าไปด้านในแล้วพี่น้อง เข้าไปย่างด้านในแล้ว ไปละค่ะสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ